เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมได้พูดคุยกับทางท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณเบญจาหลุยเจริญเกี่ยวกับการปรับขึ้นภาษีเหล้าแล้วก็บุหรี่ครั้งล่าสุดนี้โดยท่านอธิบดีบอกนะครับว่าเหตุผลที่จำเป็นต้องมีการปรับขึ้นเป็นเพราะว่าให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเพราะอัตราภาษีของเดิมที่มีการใช้กันอยู่บังคับใช้มานานแล้วและเป็นอัตราที่ไม่เหมาะสมรวมทั้งการปรับขึ้นครั้งนี้จะช่วยลดสถานที่ขายสุราและยาสูบให้น้อยลงได้ และก็อีกหนึ่งอย่างครับก็คือท่านเบญจาอธิบายว่าการปรับขึ้นโดยเฉพาะภาษีบุหรี่จาก 85% ขึ้นมาเป็น 87% ทั้งที่เพดานเนี่ยมีอยู่ 90% ไม่ขึ้นทีเดียวเต็มเพดานเลยเป็นเพราะว่ากลัวตลาดจะช็อกและเกรงว่าอาจจะมีสินค้าผิดกฎหมายลักลอบหนีภาษีเข้ามาก็เลยต้องทยอยปรับให้เหลือช่องว่างอีก 3% เผื่อไปปรับในครั้งหน้า ขณะเดียวกันครับเรื่องของการจัดเก็บในครั้งนี้เองคุณเบญจาบอกนะครับว่าอย่างเรื่องของเหล้าเนี่ยก็มีการลงพื้นที่ไปสำรวจบรรดาสต็อกสินค้าเอาไว้โดยเฉพาะที่โรงงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสินค้าที่มาออกจำหน่ายตามร้านค้าปลีกไปอันนี้เนี่ยจะไม่โดนเก็บภาษีเพราะฉะนั้นก็เตือนมาสำหรับบรรดาคนขายทั้งหลายว่าอย่ามีการปรับในส่วนของราคาสำหรับสินค้าที่มีการขายอยู่ในร้านของท่านก่อนมีการขยับราคาภาษีขึ้นมาล่าสุดครั้งนี้นะครับ และก็มีข้อเรียกร้องมาจากหลายภาคส่วนนะครับว่าการจัดเก็บส่วนใหญ่ครั้งนี้ทำให้มีการจัดเก็บแบบเต็มเพดานไปสำหรับสินค้าบาปหลายตัวแต่ว่าจะมีการจัดเก็บเพิ่มเพดานขึ้นมาอีกหรือไม่คุณเบญจาบอกว่าต้องไปแก้ไขกฎหมายในส่วนของพระราชบัญญัติทีเดียวก็คงต้องใช้ระยะเวลายาวนานครับหากจะมีการจัดเก็บหรือว่าการเพิ่มเพดานอีกครั้งหนึ่ง มาดูหลากหลายมุมมองกันบ้างนะครับที่ออกมาจากการเพิ่มภาษีที่จัดเก็บบาปทั้งเหล้าแล้วก็บุหรี่เริ่มต้นจากทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แสดงความเห็นด้วยนะครับกับมติของคณะรัฐมนตรีที่ออกมาแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของการลักลอบสินค้าหนีภาษีต้องมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นรวมทั้งอีกหนึ่งอย่างครับทางรัฐบาลนั้นต้องเตรียมมาตรการในการรองรับอนาคตเกี่ยวกับการเปิดเสรีเพราะว่าในอนาคตเมื่อมีการลดอัตราภาษีศุลกากรหรือว่าอัตราภาษีการนำเข้าก็เชื่อว่าจะมีสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยหลั่งไหลเข้ามายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมว่าจะสามารถใช้ภาษีสรรพสามิตมาชดเชยในส่วนของภาษีศุลกากรได้หรือไม่ ขณะเดียวกันครับจากการสำรวจหลายต่อหลายครั้งจะพบได้ว่าทุกครั้งที่มีการขึ้นภาษีบาปก็จะช่วยลดการบริโภคลงได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่พอทิ้งช่วงไปสักพักระดับการบริโภคก็จะกลับมาเติบโตขึ้นอีกครั้งเพราะฉะนั้นแนวทางที่ดีที่สุดก็ควรจะมีการขึ้นภาษีสินค้าแบบนี้ดำเนินแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างต่อเนื่องขึ้นเป็นระยะระยะครับก็จะสามารถจัดเก็บได้เพิ่มขึ้นและก็ลดปริมาณทั้งคนสูบแล้วก็คนดื่มเหล้าลงได้ก็เป็นเหมือนกับโมเดลที่ต่างประเทศนั้นมีการใช้กันอยู่ อีกหนึ่งมุมมองครับพาไปดูจากทางที่ปรึกษาเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณจเด็จชาววิไลกันบ้างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็เดินทางไปมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจกับทางอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณเบญจาหลุยเจริญนะครับ และคุณจเด็จก็บอกว่าแนวทางนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีในการจูงใจให้ลดการดื่มสุราและก็ลดการสูบบุหรี่ลงได้โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่จะเข้ามาเป็นผู้เสพหน้าใหม่แต่ก็อยากจะเรียกร้องให้ทางกรมสรรพสามิตศึกษาการเพิ่มเพดานการจัดเก็บภาษีทั้งในกลุ่มของเบียร์แล้วก็ไวน์เพราะว่าตอนนี้จัดเก็บเต็มเพดานที่400 บาทอยู่แล้วอันนี้คือจัดเก็บตามปริมาณนะครับแล้วก็มองนะครับว่าควรจะขยับเพดานให้สูงขึ้นแล้วก็กวดขันร้านค้าที่ทำผิดโดยเฉพาะการจำหน่ายเหล้าแล้วก็บุหรี่ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีแต่มั่นใจครับว่าราคาเหล้าแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นในครั้งนี้จะไม่ผลักดันให้ชาวบ้านเนี่ยหนีไปต้มเหล้าเถื่อนบริโภคเพราะเจ้าหน้าที่นั้นมีการกวดขันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการเปิดเสรีโดยเฉพาะในขณะนี้ที่ทางรัฐบาลกำลังเร่งมีการเจรจาอยู่กับกลุ่มสหภาพยุโรปอันนี้อยากให้รัฐบาลนั้นมีความระมัดระวังและก็ทำแผนรับมือในการเปิดเสรีหน่อยเพราะกลัวว่าเหล้าจากยุโรปซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสัดส่วนมากที่สุดของเหล้าในประเทศไทยเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศมากยิ่งขึ้นครับ จากเรื่องของการพยายามหารายได้ของรัฐบาลประมาณ 12,000 ล้านบาทจากการขยับภาษีบาปตัวนี้นะครับผมพามาดูอีกหนึ่งข่าวดีครับสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่มักจะมีปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและก็การระดมเงินทุนโดยเฉพาะการวัดว่าธุรกิจของท่าน SME ของท่านนั้นมีระดับความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนล่าสุดครับทางด้านของเลขาธิการกลต.คุณวรพลโสคติยานุรักษ์บอกนะครับว่าตอนนี้มีการเปิดตัวโครงการหุ้นกู้ SME เพื่อเปิดโอกาสให้กับธุรกิจ SME ในประเทศไทยที่มีอยู่มากกว่า 3 ล้านรายในปัจจุบัน ขอให้เพียงท่านเนี่ยเป็นบริษัทจำกัดหรือว่าบริษัทมหาชนจำกัดเท่านั้นในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมและมีสินทรัพย์ไม่เกิน 2,000 ล้านบาทก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ 28 ธันวาคมปี 55 สิ่งที่ท่านจะได้ครับคือท่านจะได้ลดค่าธรรมเนียมต่ำกว่าปกติในการขอเข้ารับจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากสถาบันยักษ์ใหญ่นะครับทั้ง Tris Rating แล้วก็ Fitch Rating ประเทศไทยด้วยซึ่งพอท่านได้ผลจากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือมาแล้วก็จะเป็นการหาต้นทุนทางการเงินได้ต่อไปเวลาท่านไปติดต่อแบงก์ขอออกหุ้นกู้และขณะเดียวกันก็สามารถต่อรองกับสถาบันการเงินในการขอสินเชื่อได้ด้วย และถ้าเกิดว่าบริษัทไหนนะครับสามารถได้รับการอนุญาตแล้วก็ขายหุ้นกู้หรือว่าตั๋วเงินได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือก่อนธันวาคมปี 56 ก็จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นคำขออนุญาตด้วยซึ่งเป้าหมายนะครับสำหรับโครงการนี้คุณวรพลก็บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของ SME ไทยก่อนที่จะต้องแข่งขันในระดับเวทีอาเซียนจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ในปี 2558 ปิดท้ายครับดูความเคลื่อนไหวบรรยากาศการลงทุนวันนี้กันหน่อยครับก็ยังคงแข็งแกร่งครับสำหรับหุ้นไทยยังคงยืนอยู่ในระดับ 1,230 จุดได้และปิดตลาดครึ่งเช้าก็บวกขึ้นมาเล็กน้อย 0.31 จุดดัชนีอยู่ที่ 1,232.60 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 14,900 ล้านบาทค่าเงินบาทช่วงเช้านะครับเปิดตลาดมาอยู่ที่ 31 บาท 42 ถึง 44 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐก็มีทิศทางแข็งค่าขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงแล้วนักลงทุนเนี่ยโยกสินทรัพย์มาเข้าสินทรัพย์เสี่ยงมากยิ่งขึ้น ขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กนะครับปิดไปเพิ่มขึ้น 43 เซนต์อยู่ที่ 96.68 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลสูงสุดในรอบ 3 เดือนเลยทีเดียวราคาทองคำเองก็เช่นกันครับขยับขึ้นมา 150 บาทในช่วงเช้า เลยอยู่ที่ทองคำแท่งรับซื้อ 24,250 ขายออก 24,350 และรูปพรรณขายออกบาทละ 24,750 บาทครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันบ้าง